ว่าพอแล้ว
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ แพลอยู่บนรถค่ะ ที่แพลเห็นแบบว่าลุคเปลี่ยนไปนี่แพลไปทำงานมานะคะ คือแพลแบบว่า ทำร้านเสื้อผ้าคนอ้วนแล้วคราวนี้มีคนติดตามประมาณ 300,000 แล้วก็มีแบบมีทั้งอะไรนะร้านทำผม มีทั้ง ครีม ติดต่อมาให้ไปแบบว่าเหมือนไปเป็น guest พิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็แบบ ตื่นเต้นมากๆเนาะ
อืม
ที่แบบว่าไปทำอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ แล้ววันนี้เขาก็แบบเหมือนกับ make over ให้แพรแบบดูแบบมีลุค ของไคลี่เจนเนอร์นะคะ เขาบอกให้หัดทำหน้าอย่างนี้ คือพี่ที่แต่งหน้าค่ะ เขาบอกว่าเวลาที่ทำหน้าเซ็กซี่อ่ะก็คือแบบเริ่มแรกก็คือต้องปล่อยปากค่ะ สมมติว่าเราทำอย่างเงี้ย ก็ปล่อย อะไรอย่างเงี้ยต้องไปทำหน้าอะไรประมาณเนี้ยค่ะเพื่อนๆเดินแล้วก็รูดม่านแล้วก็แบบทำแบบตาจิ
ดีแล้วได้มีโอกาสดี
ดีมีโอกาสดีๆได้ทำอะไรแปลกๆโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วค่ะ จับฉลากกันดีกว่าวันนี้รายการแพรวบ้า500นะคะ คือมันกินแซลมอนไปแล้วเราก็หมดความต้องการในชีวิตแล้วค่ะเพราะฉันก็ได้มากได้น้อยก็ไม่ว่ากัน อ่ะคุกหน่อยเดี๋ยวแบบเดี๋ยวได้ไม่ดี1,100 1,100 1,100โอ้ เฮ้ยสาบานได้ ให้ฟ้าผ่าเปี้ยงลงมาเลยไม่ได้เตรียม ได้คูณ2
อะไรขออะไรก็ได้อย่างนั้น
สุดยอด
ว่าไปแล้ว
อีก 16 นาทีถึงเมกะค่ะไปดูกันว่าเราจะได้กินอะไร ค่ะเพื่อนๆก่อนที่จะไปหาอะไรกินเนี่ยแพลเจอร้านที่น่าสนใจค่ะมันจะขายขนมพวกขนมกระดาษสกุชชี่นะคะแล้วก็มีนี่ด้วยค่ะไข่สะพ้ายค่ะมีนี่ด้วยค่ะลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะหุยขนมอะไรแปลกๆที่แบบดังๆในอินเทอร์เน็ตก็คือลงมาชั้นใต้ดินที่เป็นชั้นจอดรถอะค่ะ ตรงเมลบีได้อะไรบ้างได้อะไรบ้าง
พี่ก็ขอ
โชว์กล้องให้หน่อยคนนี้ได้อะไรอันนี้อะไรคะ
โชว์อ่ะโชว์โชว์จะโชว์ไข่โชว์หนมโชว์หนม
โชว์กล้อง ไข่อะไรเอ่ยขนมอะไรอะคะ
ขนมอะไรบอกสิครับ
ขนมไข่ ขนมไข่ ซื้อตามเลยเนี่ยซื้อตามเลยอ้าวเห็นพี่ซื้อเก็บเลย <laughs> คือว่าไข่เซอร์ไพรส์ในเซเว่นมันจะได้ของเล่นแบบกระจอกกระจอก <laughs> แต่ว่ามันก็ไม่แพงแต่อันเนี้ย3 ลูก150ก็คือประมาณ50 บาทแต่ว่า ถ้าเป็นไข่เซอร์ไพรส์แบบเนี้ยที่แบบแกะออกมาแกะช็อกโกแลตออกมาแล้วมีตุ๊กตาเนี่ยคือมันจะเป็นของดีซึ่งแบบว่าเราอยากเปิดมากเดี๋ยวเราซื้อไปเลย เพื่อนๆคะมันเป็นเหมือนแบบ ไอศครีมของคนไทยแต่ว่าจัดร้านสวยมาก แล้วก็มีเป็นแบบ Happy Box อ่ะ เหมือนแบบทำไอติมขนมปังเองอ่ะ สามารถ delivery ได้ สวยเนาะ นี่ค่ะ หน้าร้านสวยดี ร้านนู้นค่ะ น่ากินเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า เป็นสายพานด้วยแล้วก็มีแบบ แต่งตัวแบบไคลี่เจนเนอร์ขนาดนี้นะคะ ต้องกินอาหารฟิวชั่นค่ะ นี่เลย on the table มีเงินตั้ง1,000แล้ว กลัวอะไร let's go เดินเข้าไปเลยค่ะ แบบว่าไม่ต้องถามอะไรเลย ไม่ต้องดูเมนู โห ข้างในร้านแบบน่านั่งมาก เป็นเหมือนเก้าอี้แบบนิ่มๆ นี่ดูดิ ดูดิ มีหมอนอิงทุกอันเลยอะค่ะ เราจะนั่งไหนดีเลือกไม่ถูกเลย ร้านเนี้ยดาราชอบมากิน ตอนที่เราถ่ายรายการกับเต้ยจรินพรอะเขาก็นัดมากินที่นี่ แล้วเขาบอกว่าอร่อย โอ้เสียใจมากเลยค่ะ คือเราได้ 1,000 ใช่ป่ะคะ ถ้าเราจ่ายผ่านบัตรซิตี้แบงค์เราจะได้แบบ เนี้ย คือเป็นเซตใหญ่อะ กินอิ่มอะ ฟรี1จาน มูลค่า 240 บาท แต่ทำไมครับบัตรนั้นอยู่กับเพื่อนอะให้เพื่อนใช้ค่ะ <gasps> อยากกินสุดๆเลยอะ เราเสียเงิน 240 บาทไปวับกับตานะคะ แต่ก็สั่งไม่ครบพันซะเลย อันนี้นะคะก็คือ โตเกียวสลัดค่ะเพื่อน
หมุนให้ดูหน่อย
ๆ มีแบบว่าทั้งปลาหมึกนะคะ แซลมอน แล้วก็ทูน่าค่ะ ชิ้นเบ้อเร่อเลยอะ น้ำลายสอมาก โหเพื่อนๆคะคือ ไม่เคยเห็นสลัดอะไรน่ากินขนาดนี้เลยค่ะ มีทั้งผักแล้วก็น้ำราด ซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ปลาหมึกชิ้นโตมาก เราจะกินปลาหมึกชิ้นนี้เลยนะคะ ใหญ่มากจริง
โอ้โห ยัดได้หมดเลย
เป็นสลัดที่อร่อยมาก ปลาหมึกอ่ะ มันไม่เหนียวอ่ะ มันใหญ่ก็จริงแต่ว่ามันไม่เหนียว มันเข้ากับน้ำแล้วก็เข้ากับผักมาก คือแบบลงตัวมากอ่ะ คือจานนี้แบบ คือไม่ผิดหวังอ่ะ คืออร่อยอ่ะ เนื้อกับผักแบบมันพอๆกันอ่ะ แล้วน้ำราดก็แบบเป็นเหมือนแบบน้ำมัน เป็นเหมือนน้ำสลัดงาญี่ปุ่นเนี้ยค่ะ คือเดี๋ยวจะจำสูตรไปทำที่บ้าน อะตอมิกบอมค่ะ อันนี้อะตอมิกบอมนะคะ ก็จะเสิร์ฟมาเป็นกุ้งเทมปุระ1ตัวนะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะมีเป็นเหมือนแบบว่า เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะข้าวห่อสาหร่ายข้าวปั้นแบบกลมๆแบบเนี้ยค่ะ นี่แบบนี้เลย ปูอัด แล้วก็ราดด้วยแป้งเทมปุระทอดนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน แล้วก็อ๋อมีนี่ด้วยซอสแซลมอนสดค่ะ ชิมกันเลยดีกว่า
คำใหญ่อีกแล้ว
มีวาซาบิอะโวคาโดด้วย รสชาติโคตรอร่อย เข้ากันมาก น้ำแซลมอนจะมีความแบบ spicy แล้วก็แบบเป็นแซลมอนสด ชิ้นลูกเต๋าอ่ะ อร่อยอ่ะคุณหอ รสชาติดีมากจริงอร่อยจริงนะ พิซซ่านี่คือแป้งบางมากดูสิคะ แข็งแข็งแป้งแข็งแข็งบางๆ เดี๋ยวลองชิมกัน
เขาเรียกแป้งกรอบ
อร่อย รสชาติคล้ายๆกับพิซซ่าญี่ปุ่นอะ แต่เรากินกับกุ้ง ทอดใหม่ๆ โคตรเข้ากันอะ ค่ะสำหรับรสชาติของทั้ง3จานนี้ต้องบอกว่ารสชาติอร่อยมากๆ คือมันมีความเป็นฟิวชั่นมากๆค่ะ เดี๋ยวจะอธิบายรสชาติแต่ละอันเลยนะ อันนี้คือบอกตรงๆว่า กลับไปทำที่บ้านได้ แต่ว่าเราต้องหาปลาแซลมอนชิ้นใหญ่ แล้วก็ปลาหมึกชิ้นใหญ่ แล้วก็ทูน่าชิ้นใหญ่ เพราะว่ามันก็คือการเอาผักอะมาราดน้ำสลัดงาซีอิ๊วญี่ปุ่น แต่คือเขาเสิร์ฟมาแบบในปริมาณที่เนื้อสัตว์แล้วก็ผักอะกำลังดีซอสก็ดี คือแบบอร่อยกลมกล่อมมาก ต่อมาอันเนี้ยคือจริงๆอ่ะเมนูเนี้ยมันน่าจะธรรมดานะ เพราะว่ามันก็เด็ดสุดก็แค่กุ้ง เทมปุระ1ตัวนอกนั้นก็เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะข้าวห่อปูอัด แล้วก็เป็นแบบเทมปุระทอด มันไม่น่าจะมีอะไรแต่คือความอร่อยของมันอะอยู่ที่ซอสแซลมอนที่เขาแบบเนี่ยเห็นเหลืองๆเนี้ยปะคะกับอะโวคาโดที่มันมันนิดๆบวกกับของทอดแล้วก็ไอ้ก้อนเนี้ยคือแบบมันลงตัวค่ะ วัตถุดิบอาจจะแบบไม่ได้เลิศที่สุดอะ ไม่ได้มีแบบโอ้โหหอยเป๋าฮื้ออะไรเงี้ยจะแบบ รสชาติลงตัวจริงๆ ส่วนอันนี้ก็ต้องบอกว่าเหมือน พิซซ่าญี่ปุ่นนะคะ รสชาติจะเป็นอย่างนั้นเลย ซึ่งแบบ เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าเราไม่เคยเห็นพิซซ่าเทมปุระแบบนี้ แล้วพอกินแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันให้อารมณ์แบบ ญี่ปุ่นผสมอิตาเลียนจริงๆอ่ะ คือ มีคนบอกว่าที่ On the Table อาหารอร่อย แล้วก็ให้สัมผัสที่แปลกใหม่ แล้วก็ดาราชอบมากินกันมากๆ เราเข้ามาแล้วอ่ะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันอร่อยจริงๆอ่ะ คือมองมาจากข้างนอกรู้สึกว่ามันเป็นร้านดาราแบบคนธรรมดาไม่น่าจะเข้ามากินอะไรเงี้ย แต่พอเข้ามาแล้วเอ้ยรสชาติอาหารอร่อยอ่ะ แล้วก็แบบ ไม่เหมือนใครอ่ะนึกออกไหมคะ แล้วที่สำคัญอ่ะทุกๆที่นั่งจะมีหมอนอิงอย่างเงี้ย ซึ่งแพรวค่อนข้างประทับใจที่นี่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะก็คือความรู้สึกของการได้แพรวบ้า500 1,000 บาทนะคะ ทั้งหมดก็ประมาณ 800 กว่าบาทใช่ไหมพี่ติง ซึ่งเราก็จะไม่สั่งแบบ1,000อะไรเงี้ยเพราะว่าเราแบบอดกินของ Citibank ฟรีอะที่เรามีบัตรแต่ว่าเราให้เพื่อนใช้อะอันเนี้ย คือเมื่อกี้เห็นโต๊ะข้างๆยกมาเราแบบเสียใจอะ เสียใจมาก นั่นแหละค่ะ ก็สรุปแพรวบ้า500วันนี้นะคะ อิ่มหมีพีมันมากๆ แล้วก็แบบมีความสุขกับเมนูทั้ง 3 อันนี้เลยอะ คือมันไม่ใช่บุฟเฟ่ก็จริงแต่ว่ามันให้สัมผัสที่แบบ พอดีมากๆอะค่ะเพื่อนๆ ก็ยังไงนะคะก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากมากิน on the table นะคะแพรว่าเมนูเขายังมีอะไรที่แบบน่ากินอีกเยอะมากๆ ก็แนะนำให้มากันนะคะ แพรมาลองและเดินมาเองด้วยไม่ได้มีใครมาสปอนเซอร์ด้วย มากินแล้วไม่รู้สึกผิดหวังเลยค่ะ ร้านนี้เหมาะสำหรับ คู่รักจีบกันใหม่ๆแบบว่า กินอาหารอร่อยแล้วก็แบบแอบแนบอิงกันในโซฟาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าแต่งงานแล้วอย่างแพรวกับพี่ติงเนี่ยก็คือ นั่งคนละที่ไปค่ะ <laughs> ค่ะก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นขากินขาเที่ยวนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ Channel PraewDay ไว้ค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบรายการแพรวบ้า500นะคะ มาทุกวันศุกร์นะคะ เวลาก็1 ทุ่มถึง3 ทุ่มขึ้นไปค่ะ แล้วแต่ว่าจะตัดช้าตัดเร็ว render ช้าเร็วนะคะ ก็ยังไงก็ฝาก channel นี้ไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย